Morant against McConnell. Pick and roll. Morant. Oh, my word! Holy cow! Oh my
โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับช่องยัดห่วงนะครับผมวันนี้เป็นการพบกันระหว่าง New York Knicks เปิดบ้านและการมาเยือนของเซลติกเวลา 6 โมงของพรุ่งนี้เช้าด้วยนะครับเรามาดูสถิติของฝั่งทาง New York Knicks นะครับผมฝั่งทางเจ้าบ้านนะ5นัดหลังสุดชนะ 1 แพ้ 4 ซีซั่นที่แล้วได้จูเลียสแลนโดทำเฉลี่ย 25 แต้มกับอีก 10 rebound ต่อเกมและยังมีจาเรนบรันสันทำเฉลี่ย 24 แต้มต่อเกมกับอีก 6.2 แอสซิสต์และยังมีแบเรตทำเฉลี่ย 19.6 แต้มต่อเกมกับอีก 5 rebound New York Knicks ปีที่แล้วมาดีมากๆนะครับผมปีนี้ก็ต้องลองลุ้นกันนะส่วนฝั่งทางเซลติกนะครับผม 5 นัดหลังสุดชนะ 4 แพ้ 1 ซีซั่นที่แล้วได้เจสันเททัมทำเฉลี่ย 30 แต้มต่อเกม 8.8 rebound 4.6 แอสซิสต์คู่หูเจเลนบราวน์ทำเฉลี่ย 26.6 แต้มต่อเกม 6.9 rebound 3.5 แอสซิสต์และยังมีจูฮอลิเดย์ที่ซีซั่นที่แล้วทำไว้เฉลี่ย 19.3 แต้มต่อเกม 5 rebound กับอีก 7.4 แอสซิสต์และยังมีคริสแตปพอซิงกิสทำไว้เฉลี่ย 23.2 แต้มต่อเกมและยังมีอีก 8.4 rebound ต่อเกมส่วนเรื่องความพร้อมของผู้เล่นทั้ง 2 ทีมนะครับผมไม่มีทีมไหนที่เจ็บเลยนะครับผมวันนี้ผ่านฉลุยทั้ง 2 ทีมนะส่วนเกมนี้ผมมองว่าทอมทิบโดของ New York Knicks ยังไม่กล้าใช้ผู้เล่นมากนะครับผมเกมนี้ผมมองว่าเซลติกไม่กลัวการไปเล่นที่บ้านของ New York Knicks นะครับผมวันนี้ผมให้เซลติกเอาชนะ New York Knicks ไปด้วยคะแนนที่มากกว่า 4 อย่างแน่นอนวันนี้นะครับผมฟันธงนะส่วนใครที่อยากจะตามอยากจะเล่นนะครับผมตามไปที่ผู้สนับสนุนที่น่ารักของเราได้เลยนะลิงก์อยู่ที่ใต้ description สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาสำหรับผมแล้วนะครับผมแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะ บาย